อ่าสวัสดีกันตอนหลังเลิกงานนะครับ อ่านี่แหละครับไก่ของผมตอนนี้ผม มีอยู่สองแม่ฮะที่ได้ลูกแม่ละสี่ตัว ค่อนข้างโชคดีครับแม่หนึ่งเจ็ดฟองอีกแม่หนึ่งหกฟองแล้วก็แม่หนึ่งก็ได้สี่ตัวอีกแม่หนึ่งก็ได้สี่ตัวฮะ แม่สีทองแม่นี้ก็ได้สี่ตัวครับ นี่แหละฮะ อีกแม่หนึ่งสีขาวก็ได้สี่ตัวครับก็ถือว่าโชคดีนะ ผมเป็นคนที่ ประสบการณ์ยังไม่เยอะครับแต่ว่า พอได้ลูกแล้วก็อยากจะแบ่งคนอื่นเขาเลี้ยงครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบใจน้องๆนะน้องๆเพื่อนๆนะที่ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไก่เลือดชิด เออซึ่งบางเรื่องเนี่ยผม ไม่เคยได้รู้ครับ เนาะเราซื้อไก่มาเราก็ซื้อมาราคาค่อนข้างสูงครับพอเราเลี้ยงได้พอเรา อยากจะแบ่งปันเราก็ไม่ได้ได้ไม่ได้มองอยู่ตรงนี้ฮะต้องขอบคุณมากๆครับ นะเป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับผมมากนะ อ่ารับทุกคำถามฮะรับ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 ทุกคำติชมนะครับ ดีครับมันเป็นอะไรที่ผมได้ไปปรับปรุง เนาะเพราะผมก็อยากได้ไก่ที่เล็กที่สุดเหมือนกัน อืม นี่ฮะอันนี้อีกก็แม่หนึ่งเป็นแม่สีขาวครับ อืมเดี๋ยวก็นี้ก็ได้สี่ตัวครับ แม่สีทองเนี่ย เอ่อจะ ลูกก็ออกมาก่อนแม่สีขาวประมาณสองวันครับ ก็สองแม่นี้ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ น่ารักครับตัวเล็กๆอ่ะ สองชุดนี้เดี๋ยวพร้อมอะไรเนี่ยผมจะลงคลิปให้ทันทีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอืมถ้าผมลงคลิปอะไรแล้วก็ จะได้เห็นฮะว่าผมพร้อมจะให้ตัวคู่ไหนครับ เพราะตอนนี้ผมยัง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 บอกไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยว เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดครับ เลี้ยงไก่สมอลเลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงง่ายครับรักษาดูแลง่ายฮะ แต่จะให้ได้ตัวสวยๆนี่ยากครับ จะเอาตัวสวยๆหางตรงหงอนเตี้ย ไม่ล้มอกตั้ง อกตั้งคอสวยนี่โอ้โหผมว่าค่อนข้างยากครับอืม อ่านี่ครับฝากนะครับฝากกดติดตามครับผมก็จะ ยืนยันคำเดิมครับ ขอแค่ ค่าอาหารกับค่าส่งครับ เพื่อจะ แบ่งๆกันเลี้ยงครับสำหรับคนที่ชอบไก่ที่สายพันธุ์เล็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณสักผมให้ปล่อยเขาอยู่กับแม่เขาประมาณสักเดือนหนึ่งผมก็อาจจะ จับแยกออกแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะเริ่มผสมใหม่ เนาะครับฝากนะครับฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
I can control. I miss you, baby. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.